ธรรม ประเพณี วิถีชีวิตที่งดงามสงบสุข ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย พร้อมรากเหง้า
ปืนซึ่งใช้ในการล่าสัตว์ในสมัยก่อนนะครับ
หมวกไทยใหญ่ ปุกไตนะครับ อันนี้ก็ชุดของผู้หญิง ส่วนนี้ก็ชุดของผู้ชายนะครับ กลองของ เครื่องดนตรี เครื่องมือเครื่องใช้ของชาวไทยใหญ่ ก็มีการสักเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารของชาวไทยใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพยัญชนะไทยใหญ่ สระไทยใหญ่ แล้วก็ตัวเลขของภาษาไทยใหญ่นะครับ สวัสดี see you again ไม่รู้ว่าภาษาไทยใหญ่ว่าอะไร ภาษาญี่ปุ่นน่าจะซาโยนาระนะครับ ภาษาไทยใหญ่อาจอยู่ดีกินหวานประมาณนี้นะครับ